มันจะพาไปไหนเนี่ย <laughs> กัดเรา ข้างหลังหญ้านะครับ เอาแล้วไง โดนไหมเนี่ย กัดไม่โดน อะไร ไม่เห็นนะครับ มันกัดอยู่ตรงข้างหลังเดี๋ยวก่อน เนี่ยยังไม่โดนนะครับ มานี่แหละ นั่นไง นั่นไง นี่ครับกัดแล้ววิ่งเลยครับ วิ่งเลยโอ้โห วิ่งยาวเลยครับ วิ่งยาวเลย มันจะพาไปไหนเนี่ย ครับน่าจะเริ่มหยุดละ ขย่ำครับ โอ้โหพาวิ่งไปไกลมาก <laughs> โอ้โหมาแล้ว เปิดประเดิมตัวแรกครับปลาช่อนนา โอ้โห เก็บทุกไซส์ครับตัวนี้ นี่ครับติดนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ หนอนยางกับปลาช่อน ตัวแรกของปีนะครับในการใช้หนอนยาง ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นหนอนยางน่าจะเป็นหนอนยางชงนะครับพอดีว่าซื้อไว้นานแล้วนะครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับ ปลาช่อน เสริมตะกั่วใต้ท้องนิดหน่อยครับ เอาให้มันตีไกลขึ้นนะครับ เอาเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้นาๆรับชมดูนะครับ หนอนยางครับผมปลาช่อนนา กัดส่งยาวๆครับผม ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ คือการผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้พวกหนอนยางเท่าไหร่นะครับ กัดมันพาวิ่งไปกลางนาเลยนะครับ โอเคครับ สุดยอดเลย แต้มแรก หนอนยาง <laughs>